ส่วนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมวาระ 2 และ 3 ภาพรวมการอภิปรายตลอดทั้งวันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะแม้ว่าจะมีการประท้วงโดยการอภิปรายส่วนใหญ่ฝ่ายค้านก็ขอให้ถอนร่างออกจากวาระและตั้งข้อสังเกตการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการไม่ชอบด้วยกฎหมายคุณลิลิยาอุปพงศ์รายงานสดจากอาคารรัฐสภาคุณลิลิยาคะเชิญค่ะ
คุณปัทมพรคุณณัฐพงศ์คะซึ่งที่ประชุมนะคะก็ได้ใช้เวลาในการถกเถียงกันนานกว่า 6 ชั่วโมงนะคะก่อนที่ที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่จะเห็นชอบในส่วนของชื่อร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมหลังจากที่สสฝ่ายรัฐบาลได้เสนอปิดการอภิปรายในขณะที่ยังเหลือสมาชิกพรรคฝ่ายค้านที่จะต้องอภิปรายอีกกว่า 8 คนค่ะ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมวาระ 2 และ 3 ที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่เห็นชอบในส่วนของชื่อร่างด้วยคะแนน 306 ต่อ 109 เสียงโดยใช้ชื่อร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนหลังนายพหลวรปัญญาสสพรรคเพื่อไทยพยายามประท้วงการอภิปรายของนายวัชระเพชรทองสสพรรคประชาธิปัตย์ที่เห็นว่าการอภิปรายนอกประเด็นพร้อมเสนอให้ปิดการอภิปราย ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ลุกขึ้นทักท้วงว่าไม่สามารถเสนอปิดการอภิปรายในระหว่างที่สมาชิกกำลังอภิปรายอีกทั้งยังมีสมาชิกพรรคฝ่ายค้านอีกหลายคนที่จะต้องอภิปรายในลำดับถัดไปโดยการอภิปรายก่อนหน้านั้นฝ่ายค้านก็ได้เสนอปรับข้อความเพิ่มจากร่างเดิมที่กรรมาธิการแก้ไขเพื่อป้องกันไม่ให้เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยต้องการให้ครอบคลุมเฉพาะประชาชนที่มาชุมนุมตามกรอบของรัฐธรรมนูญเท่านั้นทำให้บรรยากาศในการประชุมเกิดการโต้แย้งกันไปมาเป็นระยะค่ะ โดยในระหว่างการอภิปรายของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติกรรมาธิการเสียงข้างน้อยพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการหยิบยกคำประกาศเอกราชของประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นแห่งสหรัฐอเมริกาที่ระบุว่าประชาชนมีสิทธิที่จะล้มล้างรัฐบาลที่เป็นทรราชได้ทำให้นายสุนัยจุลพงศธรสสพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นประท้วงและขอให้ถอนคำพูดที่กล่าวพาดพิงรัฐบาลซึ่งนายนิพิฏฐ์ก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหารัฐบาลชุดนี้ก่อนที่จะเกิดความวุ่นวายเมื่อนายสุนัยได้ลุกขึ้นไปนั่งด้านข้างนายนิพิฏฐ์ทำให้สสพรรคประชาธิปัตย์พยายามไปเชิญนายสุนัยให้กลับไปนั่งที่แต่ประธานในที่ประชุมก็สามารถควบคุมให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
จริงครับ วันนี้ผมดีใจครับ ทำไมผมต้องยกคำกล่าวของประธานาธิบดีลินคอล์นขึ้นมาพูดนะครับ แต่อย่ามานั่งและกวนสมาธิผมนะมือผมไวนะ
ก็ท่านชวนผมมานั่งนี่ผมก็
ท่านนะครับ แล้วรัฐบาลที่ทรราชคืออะไรครับ รัฐบาลที่ทรราช
นี่ฮะท่านต้องพูดกับประธานอย่าชี้หน้ากันไม่ได้
ประท้วงครับท่านประธานครับ
ผมไม่ได้ว่า
ท่านว่ามาประท้วงเรื่องอะไร
ผมประท้วงครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมประท้วงครับ คือ
เดี๋ยวนะฮะอย่าไปพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวฟังฮะเดี๋ยวผมจะให้ฟัง
จากนั้นก็เข้าสู่การพิจารณาในส่วนของคำปรารภซึ่งกรรมาธิการไม่มีการแก้ไขแต่ก็มีผู้สงวนคำแปรยติโดยนายอภิสิทธิ์ก็ได้ระบุไม่เห็นด้วยที่จะผลักดันการนิรโทษกรรมซึ่งสหประชาชาติก็ได้ให้ความเห็นว่าขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนเพราะไม่ควรนิรโทษให้กับผู้ที่จงใจละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้อื่นโดยเจตนาขณะเดียวกันก็ควรมีกระบวนการสร้างความปรองดองโดยให้ผู้ที่กระทำผิดสำนึกผิดเพื่อยืนยันว่าจะไม่กระทำผิดอีกค่ะ ทั้งนี้ค่ะร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน7มาตราแต่ขณะนี้ก็ยังไม่เข้าสู่การพิจารณาในส่วนของมาตรา1นะคะแต่ก็ได้มีการวางกรอบการอภิปรายไว้ในเบื้องต้นนะคะว่าจะให้จบการอภิปรายในเวลา 24 นาฬิกาค่ะคุณปัทมพรคุณณัฐพงศ์คะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณลีลียาคะ